จริงหรือไม่ที่ร่างกายของเราเนี่ยมีเซลล์มะเร็งคำตอบก็คือ จริงครับเซลล์ร่างกายของเราเนี่ยมันซ่อมแซมตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันแบ่งตัวมันซ่อมแซมมันเกิดมันตายอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในกระบวนการนี้มันอาจจะเกิด error เนาะเกิดความผิดพลาดที่เกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรม หรือการผิดพลาดจากกลไกการแบ่งเซลล์เนี่ยทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของเซลล์ แล้วทำไมคนถึงเป็นมะเร็ง อันที่หนึ่งเรารับสารก่อมะเร็งมามากเกินไป และต่อเนื่องยาวเกินไป ยกตัวอย่างเช่นสูบบุหรี่ทั้งชีวิตมันก็กลายเป็นมะเร็งปอดขึ้นมา ปัจจัยที่สองก็คือภูมิต้านทานเรามันเก่งน้อยลง มันอาจจะแก่เสื่อม หรือว่าภูมิตกลงไป มีความเครียดสะสมมาตลอดทั้งชีวิต อดนอน กินไม่ดี ไม่ออกกำลังกายนะครับ
สรุป
ก็คือคนเรามีเซลล์มะเร็งกันทุกคน แต่ระบบภูมิต้านทานของเราเนี่ยมันจัดการได้อยู่ตลอดการใช้ชีวิตที่ดี
เวลา
การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การนอนหลับที่ดี การดูแลโภชนาการอาหารที่ดี ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ระบบภูมิต้านทานของเราเนี่ยมันยังทำงานได้ตามปกติ มันก็จะไม่เกิดโรคมะเร็งขึ้นนะครับ